ลูกกระพริบตาบ่อยอาจเป็นโรคได้ค่ะ โรคนั้นชื่อว่า ติกส์นะคะ มี สาม อย่างสำคัญแบบนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะ พบได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเด็กเลยค่ะ เด็กๆกระพริบตากระพริบตานะคะ ระวังเป็นโรคนี้ได้นะคะ และเป็นในเด็กที่อายุน้อยกว่า สิบ ปีเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เด็กชายเนี่ยเป็นเยอะกว่าเด็กหญิงถึง สาม เท่าเลยทีเดียว สอง ค่ะ อาจจะเป็นพันธุกรรมนะคะ หรือว่าติดเชื้อนะคะ แล้วก็มีความเครียด พักผ่อนน้อย เหนื่อยร้อนรวมด้วยได้ค่ะ ก็จะยิ่งกระตุ้นให้เป็นมากขึ้น อาจจะมีโรคจิตเวชร่วมด้วยถึง สองในสาม เลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสมาธิสั้น หรือว่าโรคย้ำคิดย้ำทำนะคะ สาม ส่วนใหญ่นะคะ หายเองค่ะ เป็นแค่ชั่วคราว มีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่เป็นไปจนโต แต่ยังไงก็ตาม เพราะว่าสามารถมีโรคอื่นๆร่วมด้วยได้ เพราะฉะนั้นต้องไปประเมินโดยแพทย์นะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ปกครองค่ะ อย่าไปคิดว่าลูกแกล้งทำนะคะ ลูกไม่ได้